มาดูอีกเรื่องหนึ่งคือการกำกับดูแลกิจการด้านการสื่อสารมวลชนไม่ว่าจะเป็นกิจการกระจายเสียง
อืม
กิจการโทรทัศน์
ครับ
หรือว่าโทรคมนาคมนะคะ ก็คือเรื่องของการที่จะได้มาซึ่งกรรมการกสทช. มีการระบุออกมาแล้วค่ะว่าหลังจากที่พรบกสทช.ฉบับใหม่ มีผลบังคับใช้เนี่ยการที่จะตรวจสอบประวัติหรือว่าดูคุณสมบัติของว่าที่กสทช.ทั้ง 14 คน ตอนนี้ต้องยกเลิกไปก่อน
อืม
แต่ว่าก็ระบุว่าทั้ง 14 คนเนี่ยสามารถสมัครเข้ามาใหม่ได้
ครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นกระบวนการในการที่จะบังคับใช้กฎหมายใหม่นั่นเองนะคะ เรื่องนี้ค่ะทางท่านประธานวุฒิสภาค่ะ ศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัย ก็ออกมาระบุถึงการที่จะได้มาซึ่งคณะกรรมการกสทช.ก็บอกว่าในการที่ตัวพรบขององค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ และกำกับกิจการการประกอบกิจการกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม ฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2564 หรือว่าพรบกสทช.ที่คุ้นหูกันนะคะ ก็บอกว่ามีผลบังคับใช้ในวันนี้เนี่ยก็บอกว่ากระบวนการที่ให้วุฒิสภาเลือกบุคคลที่ผ่านการคัดเลือกจากกรรมการสรรหาเนี่ยมา 14 คน เขาบอกว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนตรวจสอบประวัติ ความประพฤติ แล้วก็ความประพฤติทางจริยธรรมด้วย ก็ต้องยกเลิกไปละค่ะ เพราะว่าพรบกสทช.ฉบับใหม่เนี่ยกำหนดให้ต้องเริ่มกระบวนการสรรหา 15 วัน นับจากวันที่กฎหมายมีผลบังคับใช้ ซึ่งกระบวนการเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นไปตามที่กฎหมายใหม่เขากำหนดด้วย โดยทางกรรมการสรรหาจะต้องคัดเลือกบุคคลที่สมัครตามคุณสมบัติใหม่ในกฎหมายฉบับใหม่นะคะกำหนดเอาไว้ ทางศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรบอกว่าบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อมาทั้ง 14 คนตามกฎหมายฉบับเดิมเนี่ยที่ถูกยกเลิกไป การกระบวนการในการสรรหาเนี่ยที่จะตรวจสอบประวัติและก็ความประพฤติของทางสวก็ต้องยกเลิกไปด้วยเช่นกัน แต่ว่าทั้ง 14 คนมีสิทธิ์กลับมาสมัครคัดเลือกใหม่ได้นะคะแต่ว่าในกระบวนการสรรหาในทางวุฒิสภาเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง เว้นแต่ขั้นตอนการลงมติว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ โดยทางวุฒิสภาเนี่ยมีขั้นตอนปฏิบัติเช่นเดิมค่ะ รับรายชื่อตั้งกรรมการตรวจสอบประวัติก่อนที่จะลงมติ แต่ว่าไม่ได้ฟิกซ์ระยะเวลานะคะ ส่วนกรณีที่วุฒิสภายกเลิกการสรรหากสทช.ทั้ง 14 คนก็มีความห่วงใยมาแล้วค่ะ ว่าเอ๊ะจะถูกฟ้องร้องหรือเปล่า ทางอาจารย์พรเพชรบอกว่าฟ้องไม่ได้ เพราะว่าทำตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดนะคะ ไม่มีประเด็นไหนที่เป็นปัญหา ส่วนเรื่องการตั้งกรรมการสอบประวัติเนี่ยล่าสุดขยายเวลาจนปิดสมัยประชุม ตามกฎหมายฉบับเดิมกำหนดให้วุฒิสภาดำเนินการให้เสร็จใน 30 วัน แต่ว่านับวันในสมัยประชุมเท่านั้น ทำให้ตอนนี้ถือว่ายังไม่ครบเวลาที่กำหนดค่ะ